กิ๊กสุวัจนีเฟรมอุ่นกับลูกๆ3คน และสามีนักธุรกิจหมื่นล้านตระกูลพานิชชีวะ กิ๊กสุวัจนีแท็กทีมลูกสาวลูกชาย และสามีเช็คอินทริปแอวเมืองเหนือภาพครอบครัวน่ารักมากและอบอุ่นมาก นักแสดงสาวรุ่นใหญ่กิ๊กสุวัจนีหลังจากแต่งงานสร้างครอบครัวกับแจ็คกี้ธรรมจักรพานิชชีวะทายาทนักธุรกิจรวยระดับมหาเศรษฐีเธอหันหลังให้วงการบันเทิง เพื่อทุ่มเทเวลาดูแลลูกๆทั้ง3คนเรียกว่า เป็นคุณแม่ full-time ตัวจริง แต่เมื่อลูกๆโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วเธอ จึงกลับมาทำงานรับงานแสดงที่เธอรักอีกครั้งจนถึงปัจจุบันผลงานยังมีให้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่อง ด้านชีวิตครอบครัวเธอมีทายาท3คนคนโตน้องธัญญา ธนัญญาอายุ 20 ปีน้องทาชาธิยดาอายุ 18 ปี และลูกชายน้องทอน ทัศธรรมพานิชชีวะเรียกว่าสวยหล่อหน้าตาดีทั้งบ้านจริงๆ โดยเฉพาะสองสาวน้องธัญญา น้องทาชาที่เข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัวมีภาพผลงานถ่ายแบบถ่ายโฆษณารวมกับคุณแม่ออกสื่อให้เห็นความสวยได้คุณแม่มาเต็มๆ ล่าสุดกิ๊กสุวัจนีลงภาพครอบครัวเช็คอินเมืองเหนือ พร้อมหน้าทุกคนในครอบครัวเป็นเฟรมที่อบอุ่นมาก ด้านชีวิตรักกิ๊กสุวัจนีแต่งงานกับแจ็คกี้ธรรมจักรถึงวันนี้ 21 ปีแล้ว เป็นรักที่มั่นคงมากมีบางภาพบางช็อตเหมือนเพิ่งจีบกันใหม่ๆเลยทีเดียว